ปืนคู่ของมิสฟอร์จูนถูกสร้างขึ้นโดยแม่ของเธอ และถูกมอบให้กับแก๊งแพงค์ในวัยหนุ่ม
แล้วก็อ่านไม่ทันเลย
หิวเยอะเหลือเกิน เห็นแล้วเพลีย
อะไร แล้วทำไมคุณไม่ใครคะ
เอาสแต็ก รีบเอาสแต็กเออรีบเอาสแต็กรีบเอาสแต็กไม่ได้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันฆ่ากู
ทำไมคุณเล่นคินเด็ดแล้วคุณไม่ใคร
คือ
เฮ้ยเจมส์
เดี๋ยวมึงก็บ่นว่าแบบทำไมต้องแทง
เจมส์
อะ อะไร
เติมใน ShopeePay แล้วมันเข้าในนี่เลยเหรอมันไม่ต้องแบบว่าไปนี่นั่นเหรอ
ใช่
อ่ะก็ใช่
เจมส์แล้วเรา Battle Pass เจมส์ซื้ออันไหนอ่ะสองพันหรือหนึ่งพัน
ซื้อหนึ่งพันสิซื้อสองพันทำไมเปลืองตังค์
สองพันมันแล้วมันได้อะไรเพิ่มอะก็ได้แค่ตาลอย
ไม่รู้เหมือนกัน
ไหนไม่รู้ใช่ไหม โอเคโอเค ไว้
มัน
อยู่
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งสองก่อนกูกูแตก
สบายฮ่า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 กูทำอะไรลงไป กูอ่า
นั่นดิทำไมกูหยิบโอลามาเล่นวะ
เจมส์มันต้องเปิดทุกอันเลยใช่ไหม หรือไม่ใช่
ใช่ เร็วหน้าต้องเปิด
ทุก คือแบบสี่สิบสองแถวอ่ะนะ
ต้องต้อง ถ้าสิบหกแถวดิ
เออสิเออ
ไม่ที่จริงที่จริงก็คือล้างล้างกระดานอันหนึงแล้วก็เปิดให้ครบยี่สิบเก้า
โอเคโอเค
โอ้โหเหี้ยแรงจังวะ
จ๊อบอยากได้ skin ให้มันเออถ้าจ๊อบดวงไม่ถ้าจ๊อบดวงดีอะ
ไม่มีทางหรอกไอเกมเฮียเนี่ย
จ๊อบอาจจะได้มากกว่า มากกว่า
แรงขนาดนี้ก็ไม่ไหวเด้อสู
ได้มากกว่าสาม skin ถ้าดวงดีอะ
เกิดข้างล่าง perfect ที่สุด เจอปะเนี่ย
นิดแน่ไม่แตกด้วย
ไม่เจอวะ
ตัวป่า
มันดูพวกมึงบวกกันอยู่อ่ะไอ้เหี้ยอะไรวะมันพับจอไปตอบแชท โสบ่ไหวเด้อบ่ไหวเด้อโส
นะ
เอาจะตายแล้ว โอ้ยยึดแม่ โสเอ้ยมาทำโส
โอ้
แล้วยิงไม่ได้จ้า
ไว้
มาร์คผิดตัวไปมาร์คเซนหน้าเน่
ทำดีหลาย
มึงมันมันมันไม่มีโหมดป่าเหรอ ในโลอะ มันมีแต่แบบ มันไม่ถูกอะ
ๆไม่รู้
อะไรวะ
โอ้โห
แบบ
ไม่รู้อ่ะ
ในในไอ้นั่นที่ที่มันให้เลือกอะว่า ว่า แชมเปี้ยนเราอยู่ตำแหน่งอะไรบ้าง
ผมไม่รู้ฮะผมไม่ค่อยสนใจ
โอลาฟล่าสุดอยู่บนนัตตี้ป่ามึงน่าจะหายเกลี้ยง
อืม
ปล่อยมันหายเถอะ
เซนนาสเวนมันสุดยอดไปเลยวะ
มันเฮี้ยเจมส์ใช่
กระชากมาให้เซนนาล็อกเนี่ย
โส โสไม่ดีเลยนะโส
เราอยากเล่นทะลียา
เดี๋ยวกูก็เล่นนาสัตว์เวทหรอกไอ้สัตว์ มันเป็นความ fuck up ความ fuck up ของไอ้เฮี้ยเนี่ย
จริงๆแซกมันไม่ค่อยมีอันไหนสวย
โดนไหวปะ เดี๋ยวมันดึงนี่ว่าไม่ได้อ่ะ
โอลาฟอยู่ล่างมีมังกรหรือเปล่าไม่รู้
มาปะ
มันดึงอะดิ
อุ้ยเชี่ยตายเลยเหรอ
โอลาฟที่มังกร แต่ว่าจะตายแล้วน่าจะต้องทำไนก่อน
ได้
มีโอกาสลาดได้
เฮ้ย มึงก่อสวยเกินมึงก่อสวยเกิน sorry นะตี้
สู้แก่งไม่ได้มันโดนดึง
อย่างน้อยมึงทำให้หมาคนนี้ได้หนึ่งคิว พร้อมกับ stack อันใหญ่ระยะหนึ่ง
น่าเกลียดอะ
มันเกิดมาคู่กันมาสองตัวเนี่ย ไทม์เคนตัวอะไรวะ
เอ้ย เย้
เออไอ้เหี้ยไม่น่ารักเลย
นี่ผมติดคิวนะ เอาบอโส โสเอาบอกกูไม่สู้
เวลาเล่นป่ากับปิงหกสิบนี่แบบมันต้องกะสมัยรอล่วงหน้า
ถ้ามีคีปกูก็ไม่เข้าไปสัตว์กูเจ็บ
ลูเซียนแฟตฮิวอะเวละ
โอ้
เนี่ย โอลาฟ เดี๋ยวนี้เขาต้องพกโกดนะไม่งั้นนี่แบบเปิดอันติไล่ไม่ทันอันติสามวิเอง
แต่สามวิที่เวลาได้ตีแล้ว unlimit เลยอะ
เออ
แต่มัน ไม่ได้ตีตลอดจริงเว้ย
กาตาทำอะไร
จะเวทได้ไหม เห็นได้หรือเปล่า
น่าจะได้ ป่าเขาอยู่กลางนะชิวๆเลยนัตตี้
Only to place it elsewhere.
มาต่อเลนกูไหมล่ะ อยู่ตรงไหน
ตรงนี้
This is called denial.
มึง skin อาเคนเซอร์ลาดมันเห็นเป็นหน้ามันมันเป็นหน้าคนด้วยอ่ะ
ครึ่งหลอดอ่ะ
อาคาน่า
เอออาคานะ <laughs> ทำไมกูชอบอ่านตัวอักษรไม่สด
มีแต่คนอนาเคนวะ
สองรอบละอ่านอ่านตัวอักษรแล้วลืมดูตัวหลังอ่ะ โอเค
ป่าเขาอยู่แถวกูนี่ว่า
เลือก skin เป็นที่อะไรที่
แต่นัตตี้เดี๋ยวกูไปช่วยกูว่าง
ยุ่งยาก
เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้หรือได้วะ ได้ก็ได้
สวยนัตตี้
ไม่สวยแล้ว ผิดไปแล้ว หรือกูตายด้วยวะเนี่ยตีเลสอะ เออ
เออเรากำลังจะมาล่างหรือว่า
เราตายนะ
แล้วยังไม่แฟดอีกเหรอ
แม่ไม่ไหลยี่อ่ะ เปรี้ยวจังนะมึงอ่ะสัตว์มา
เออ โอลาได้ตีเรื่อยๆมันจะไปหนียังไงวะเวลามันมีโกดอ่ะ
คาถาแม่งโคตรเท่เลยว่ะไปตีโอลูเซียนอยู่ข้างหลังแถมไม่ตายด้วย
จะไปสู้โอลาฟยังไงวะ
นี่นี่ฟอร์ฟรีแล้วออกเกมเท่ปะ
โอโอเคเลยฮะ คนพวกนี้นี่มันแบบ มันเป็นคนยังไงวะ
รีบล็อกด้วยนะก็จะมีอะไรดีกว่านี้
โคตรกระจอก ว้าว เวก้าโคตรแรง
แตกหมด
ยอมแบกคนนี้
มอนตี้ถอยอะ
โอ้โหเจอแบบนี้หนีทางไหน คือโดดก็คูลดาว
อืม
หรือว่าคือสับกูอะแฟดมันน่าเกลียดกว่าปะ
น่าเอาไว้เหี้ย
แฟดสับก็คือได้คูลดาวคืนแล้วนะ
ยังไงมันก็ถึงตัวได้อะมันก็น่าเกลียดอยู่ดีแหละมันไม่โดนซีซีด้วยไง
มานี่
กูกดซีซีทั้งปวง
มึงมานี่ ไอ้เหี้ย
ว่ามึงเจอคนหนีสงครามเหรอหรืออะไร
เออ
แม่ง
ตรงคือความที่มันไม่โดนซีซีมันโดนเบรกไม่ได้สเวนอย่างเงี้ยมันเบรกได้อะ
ไปเถอะ ไปเถอะมีสี่คนอะ
เออเนี่ยถ้ามึงไปกินข้าวอาบน้ำอ่ะตอนนี้ก็คือได้เล่นไปละจ๊อบ
เออเนี่ยเดี๋ยวกูเล่นกับพวกมึงตาหนึ่งพอละไอ้เหี้ย
เออเนี่ยก็แค่เนี้ย
สงสาร กูกำลังไม่รู้กูยังเลือก skin ไม่ได้เลยไอ้เหี้ย
ไอ้น็อตกดดีเร็ว
อ้าว เออกดดี
ขออีกชิ้นนี้ก่อน
ๆไม่น่าได้
กดเร็ว
น็อตมึงกดเร็วๆขอบคุณมาก นี่
เพื่อนไม่ไหวอยู่นะ
ขอบคุณ น็อต
เฮ้ยแต่ยังไงก็ต้องสี่คนอยู่ดีหรือเปล่า
สามต่อศูนย์ก็ได้
เออ
มันไม่สิบห้าเอาเหรอได้เหรอ
โอ้
สภาพ
ย
เหี้ย